เรียนรู้ชีวิตง่าย กบสุวนันท์ บรู๊ค ดนุพรพาลูกๆน้องณดา น้องณดลอยู่กับธรรมชาติที่บ้านสวนปุณกันเลี้ยงไก่เก็บไข่ ดูแลวัวรวย แต่ติดดินยกนิ้วให้เลย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สนับสนุนให้ลูกๆ ให้ได้ทำในสิ่งที่ชอบเสริมสร้างทักษะ และประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่เสมอสำหรับกบสุวนันท์และบรู๊ค ดนุพรอาทิส่งให้น้องณดาลูกสาวคนโตไปเรียนยิมนาสติก ในแบบที่ชอบหรือส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬาให้กับน้องณดลลูกชายคนเล็กอีก ทั้งยังพาไปเปิดโลกเที่ยวทั้งในไทย และต่างประเทศอีกด้วยเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สอนลูกให้เรียนรู้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้แม่กบและพ่อบรู๊คก็สอนให้ลูกๆ เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายในชนบทอีกด้วย โดยมีบ้านสวนปุณกันที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ให้เด็กๆ ได้ไปสัมผัสกันแบบใกล้ชิด เพราะที่นั่นมีทุกอย่าง พร้อมทั้งเรือกสวนไร่นาทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์มากมายอาทิไก่วัวปลาเป็นต้น แถมยังมีเหล่าน้องหมาที่มาสร้างสีสันให้บ้านสวนดูคลึกครื้นขึ้นอีกด้วย โดยหลังจากที่แม่กบสุวนันท์โพสต์ภาพของครอบครัวตอนใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านสวนก็มีเสียงชื่นชม จากชาวเน็ตว่าคุณพ่อและคุณแม่สอนลูกๆ ได้ดีมากถึงแม้จะร่ำรวยแค่ไหนแต่ก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย สมถะเห็นแบบนี้แล้วยกนิ้วให้เลย